เสียดายไหมก็ใช่ค่ะ เพราะโควิด สิบเก้า ทำให้อดเดินทางไปโปรโมทหนังที่จีนนะคะ ซึ่งจะเข้าโรงวันที่ สิบ กันยายนนี้แล้ว และยังเป็นหนังกำลังภายในเรื่องแรกของปอย ตรีชฎาค่ะ แต่ก็เข้าใจสถานการณ์นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยความปลอดภัยสำคัญที่สุด ก็เลยทำได้แค่โพสต์ตัวอย่างภาพยนตร์ เรื่องจางเฟิงเต้าลงอินสตาแกรมของเธอค่ะ และบอกว่าปีนี้อดเดินทางไปโปรโมทเลยซึ่งเรื่องนี้ปอยเนี่ยเขารับบทเป็นเว่ยตูฟูเหรินนะคะ จอมยุทธสาวผู้เก่งกาจในการใช้ขลุ่ยพิณและเครื่องดนตรีโบราณค่ะ จางเฟิงเตาเป็นหนังฟอร์มยักษ์ของจีนอีกเรื่องหนึ่งที่เจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ใช่แค่โดนเลื่อนฉายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตอนที่มีโควิดเนี่ยยังถ่ายทำไม่เสร็จดีด้วยซ้ำ ปอยยังเหลือคิวถ่ายราวๆร้อยละยี่สิบค่ะแต่เมื่อนักแสดงและทีมงานเบื้องหลังซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติ เช่นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และนิวซีแลนด์ ไม่สามารถบินไปถ่ายทำต่อได้ เลยจำเป็นต้องตัดจบนะคะ และแก้ปัญหาด้วยการใช้ footage เท่าที่มี ตัดต่อเป็นภาพยนตร์ตัวเต็ม เพื่อดันให้หนังเข้าโรงฉายทันกำหนดค่ะ สถานการณ์แบบนี้ยังเกิดขึ้นกับหนังอีกเรื่องหนึ่งของปอยด้วยเป็นหนังฮ่องกงค่ะคุณผู้ชม ผู้สร้างเนี่ยเพิ่งลงทุนและมีพิธีเปิดกล้องไป แต่พอเจอวิกฤตโรคระบาด ยังไม่ทันได้ถ่ายซีนแรกก็ต้องพับเก็บไว้ก่อนนะคะ จากที่วางแผนกลับมาถ่ายทำเดือนเมษายน ตอนนี้ก็เลื่อนยาวแบบไม่มีกำหนด และไม่รู้ด้วยว่าโปรดักชันนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า เรียกว่ากระทบไปหมดค่ะ ทั้งธุรกิจภาพยนตร์จีน ซึ่งยังไม่มีความแน่นอนค่ะ
พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยปอยเข้าใจว่าเขาก็เลยจะต้องมีการเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อปรับ แก้ไขให้มันให้มันเข้ากับเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นใหม่ แต่หลังจากเนี้ยมันถึงสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยปอยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็จะพยายาม เอ่อหยุดในการผลิตก่อนเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสมมติว่าถ้าผลิตไปแล้วแล้วปรากฏว่าแล้วปรากฏว่าขาดการต่อเนื่องของการทำงานเนี่ยมัน ถูกไหมคะพวกเนี้ยมันต้องต่อเนื่องด้วยปอยก็เลยเข้าใจในส่วนตัวของปอยนี่ปอยก็เอาเรื่องของสุขภาพมาเป็นที่หนึ่ง
แม้ไม่มีโปรเจกต์หนังกับต่างประเทศจากสถานการณ์โรคระบาดนะคะ แต่ปอย ตรีชฎาไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างค่ะ อยู่ประเทศไทยยาวๆเนี่ยก็ทุ่มให้กับการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำธุรกิจส่วนตัว รวมถึงบทบาทในวงการนางงามก็ยังทิ้งไม่ลงนะคะ นั่นคือการนั่งแท่น mentor ค่ะ เวทีประกวด Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบ เพื่อหาตัวแทนสาวงามข้ามเพศโดยปีนี้ได้ตัวแม่แห่งวงการนางงามอย่างลูกเกดเมทินีกิ่งพโยมาร่วมงานด้วยนะคะ กับเวที Miss Tiffany เป็นครั้งแรกค่ะ